ทุกคน กำลังแตก น้ำแห้งแล้วแต่ว่าข้าวบ่ขึ้นทุกคนมึงนี่พุ่น เป็นไห้คักบ่ อันนี้มาตกกานี่กำลังแตก ข้าวกำลังแตก ทริปวันนี้นะคะ ตกสองตาทุกคน นี่ตกสองตา เถียงนาน้อยของเรา เถียงนาเฮา ทุกคน นี่ตาหนึ่ง ตกสองตาทุกคน มันบ่ขึ้นมันต้องแบบนี้เลย ตกกาดำหน้าใหม่ สองสามให้ไปแล้วมันบ่ขึ้นทุกคน นี่แหละ ผักหวานก็ มีอยู่แต่บ่เก็บผักหวานก็ได้ นี่แหละ คันฝนบ่ตกน้ำบ่มีเฮ็ดจั่งใดทุกคนมึงพุ่นน่ะ ข้าวบ่ขึ้นเป็นไห้เด้อ ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ในช่องแวงรักแฟมิลี่นี่เด้อทุกคนมึงเนี่ย เถียงนา มื้อนี้มาคนเดียวแม่บ่มานำ นี่แหละ มันแห้งแล้วทุกคนมันมีทั้งไฮ่พุ่น ไฮ่แปะสางกับบ่เกิดสี่ สองสามสี่ไฮ่ห้าไฮ่พุ่นละมั้ง บ่เกิดเป็นไฮ่อีหลี ได้เท่าไรก็ได้เท่านั้นแหละกินได้เท่าไรก็กินเท่านั้นทุกคนเอ้ย นี่แหละทำนี่แหละ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวสิถ่ายไปให้ทุกคนเบิ่งนะใหม่เด้อนี่ มื้อนี้เฮาก็สิกลับบ้านแล้ว บ๊ายบายทุกคน